คุณกล้าเข้าไปในป่าที่ไม่มีใครรอดหรือไม่ ดงลึกที่เต็มไปด้วยความมืด และเสียงกระซิบที่เหมือนเรียกชื่อคุณ บางสิ่งกำลังจับตามองคุณ ด้วยสายตาที่ไม่ใช่มนุษย์ ร่างงูสีทอง จริงหรือแค่เรื่องเล่า คืนนี้คุณจะได้พบกับความลับที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย อย่ากระพริบตา เพราะสิ่งที่คุณเห็นอาจติดอยู่ในใจคุณไปตลอดชีวิต กดดูคลิปนี้จนจบ แล้วคุณจะรู้ว่าพญานาคมันมีจริงหรือไม่ ค่ำคืนหนึ่งแสงจันทร์สาดส่องลอดผ่านยอดไม้สูง เสียงลมพัดผ่านใบไม้ทำให้เกิดเสียงครืดคราด ผมเดินลึกเข้าไปในป่าที่ไม่มีใครกล้าเข้า ทุกย่างก้าวทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น กลิ่นชื้นของดินและใบไม้เน่าปะปนอยู่รอบตัว ทันใดนั้นผมได้ยินเสียงน้ำไหลเบาๆ แต่เสียงนั้นไม่เหมือนลำธารปกติ มันเหมือนมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในน้ำ ผมหยุดเดินชั่งสังเกตทุกการเคลื่อนไหวรอบตัว สายตาของผมจับภาพแสงสะท้อนสีเขียวมรกตบนผิวน้ำ คล้ายกับตาของสัตว์ขนาดใหญ่ที่จ้องมองอยู่ หัวใจของผมเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก ทุกเสียงในป่ากลายเป็นความเงียบที่น่ากลัว จู่ๆน้ำตรงหน้าก็เริ่มปั่นป่วน มีสิ่งมีชีวิตสูงใหญ่โผล่ขึ้นมา ร่างงูสีทองสว่างวาบในแสงจันทร์ มันหมุนตัวช้าๆแต่สายตาเต็มไปด้วยพลังเหนือธรรมชาติ ผมอยากก้าวถอยแต่ขาแข็งทื่อ ลมเย็นพัดมาพร้อมกลิ่นคาวประหลาด ร่างพญานาคเริ่มขดตัวรอบตัวผม ผมได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นดังจนกลบทุกอย่าง แล้วมันก็พูด เสียงนั้นไม่ใช่เสียงมนุษย์ แต่ชัดเจนเหมือนกำลังเอ่ยชื่อผม ผมแทบหยุดหายใจ ผมตื่นขึ้นกลางป่าที่มืดมิด แต่รอยเท้างูยาวทอดไปตามพื้นดิน ผมรู้สึกว่ามีบางสิ่งติดตามอยู่ทุกย่างก้าว และสายตาของพญานาคยังคงจ้องมาที่ผมจากความมืด ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นคือความจริงหรือเพียงความฝัน แต่เสียงน้ำและรอยเท้ายังคงอยู่ บางทีเรื่องเล่าอาจไม่ใช่แค่เรื่องเล่า ผมก้าวช้าๆตามรอยเท้าที่ทอดยาวไปตามพื้นดิน ทุกเสียงกรอบแกรบใต้เท้าทำให้ผมสะดุ้ง ป่ารอบตัวเงียบสนิทจนแม้แต่เสียงหัวใจตัวเองก็ชัดเจนเกินไป ทันใดนั้นผมเห็นแสงเล็กๆแวววับอยู่ระหว่างต้นไม้ มันไม่ใช่แสงไฟปกติ เหมือนมีดวงตาหลายดวงกำลังสะท้อนแสงจันทร์ และมันเคลื่อนเข้ามาใกล้ผมเรื่อยๆ ผมรู้สึกว่ามีมือ invisible ค่อยๆสัมผัสหลังคอ เย็นจนผิวหนังลุกเป็นผื่น ผมหันไปมองแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เงาสีทองในความมืด มันยังคงเฝ้ามอง เสียงน้ำจากลำธารข้างหน้าเปลี่ยนไป เป็นเสียงคำรามต่ำๆเหมือนมาจากสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา ดวงตาสีเขียวมรกตผมแน่น ผมอยากวิ่งแต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น แล้วร่างงูสีทองโผล่เต็มตัว มันยาวเกินกว่าที่ผมจะนับจำนวนได้ เกล็ดมันส่องแสงสลับกับความมืดรอบตัว ฟันคมๆของมันสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกาย แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ มันพูดอีกครั้งแต่ครั้งนี้เสียงลึกก้องไปทั่วป่า ทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ ผมไม่ตอบอะไรได้ ลมเย็นพัดแรงจนเกือบทำให้ผมล้ม แต่สิ่งที่ทำให้ผมชักที่สุด คือร่างของมันเริ่มเลื้อยมาขดรอบตัวผม และน้ำจากลำธารเริ่มกลายเป็นสีแดงเข้ม ในความเงียบมืดผมได้ยินเสียงหัวใจของคนอื่นอีกหลายคน เหมือนมีใครเคยมาตรงนี้แล้วไม่เคยกลับออกมา และตอนนี้ผมรู้ว่าตัวเองอาจจะเป็นคนต่อไป ร่างงูทองค่อยๆเลื้อยรอบตัวผม เกล็ดของมันสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายราวกับไฟเย็น ทุกลมหายใจของผมหยุดชั่วขณะ แต่ผมรู้สึกมันไม่ได้โจมตี มันเพียงแค่เฝ้ามอง ทันใดนั้นเสียงน้ำจากลำธารดังขึ้นอย่างรุนแรง เหมือนคลื่นพัดพาแรงงานวิญญาณทั้งหมดในป่า ผมเห็นร่างของคนหลายคนลอยอยู่เหนือผิวน้ำ ตาของพวกเขาว่างเปล่า รอยยิ้มเย็นชาเกาะอยู่บนใบหน้า พญานาคทองเลื้อยเข้าใกล้ มันยกหัวสูงและพ่นไอน้ำร้อนออกมา กลิ่นคาวของเหล็กและเลือดฟุ้งกระจาย ผมก้าวถอยไม่ได้ ขาแข็งทื่อเหมือนเป็นหิน เสียงลึกและก้องของมันดังขึ้นอีกครั้ง เจ้ามองเห็นความจริงแล้ว แต่ความจริงไม่อาจกลับไป หัวใจของผมเต้นแรงจนเจ็บปวด ทุกสัญชาตญาณบอกให้วิ่ง แต่ผมยังยืนอยู่มองเข้าไปในดวงตาของมัน และเห็นอนาคตของตัวเองกำลังถูกจ้องมอง ทันใดนั้นเสียงลมปะทะร่างกายเหมือนพายุ ร่างของพญานาคหายวับไปในความมืด น้ำและดินกลับคืนสู่สภาพปกติ แต่รอยเท้าและเสียงหัวใจที่เต้นแรงยังคงอยู่ ผมหันไปมองรอบตัว ป่าเหมือนปกติ แต่ความรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังมองอยู่ ยังไม่หายไป ผมรู้ว่าเรื่องเล่าไม่ได้จบแค่วันนี้ และบางทีพญานาคมันอาจยังอยู่ใกล้ๆ ผมเดินออกจากลำธารอย่างช้าๆ แต่ทุกย่างก้าวทำให้รู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องอยู่เบื้องหลัง เสียงกรอบแกรบของใบไม้แห้งดังขึ้นเบาๆ และลมพัดพาเสียงหัวเราะเย็นชาของบางสิ่งผ่านต้นไม้ ทันใดนั้นผมเห็นแสงสีทองเล็กๆ ระยิบระยับอยู่ไกลๆ มันเคลื่อนเข้ามาใกล้ทีละน้อย ผมรู้สึกหัวใจเหมือนหยุดเต้น สายตาของผมติดอยู่กับแสงนั้นไม่สามารถละสายตาได้ แล้วร่างบางอย่างโผล่ขึ้นจากความมืด มันมีร่างเป็นงูแต่ก็มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ ดวงตาสีเขียวมรกตสะท้อนแสงจันทร์ราวกับมองลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของผม ผมพยายามก้าวถอยแต่ขาเหมือนติดกับพื้น เสียงน้ำรอบตัวผมหวนก้องขึ้นอีกครั้ง เจ้ามองเห็นเรา แต่เจ้าจะรอดหรือไม่ เสียงนั้นไม่ได้ดังจากปาก แต่มาจากจิตใจผมเอง ทันใดนั้นความมืดกลืนทุกสิ่ง ผมรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง เหมือนถูกเรียกให้เข้าไปในน้ำสีแดงเข้มที่เคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต และร่างพญานาคทองโผล่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันโอบล้อมรอบป่าทั้งหมด ผมหายใจไม่ออก และรู้ว่าผมกำลังเข้าใกล้ความจริงที่ไม่มีใครเคยเอาชีวิตรอดจากมันได้ แล้วก็มีเสียงกระซิบเบาๆข้างหูผม เจ้าพร้อมหรือยังที่จะเห็นสิ่งที่แท้จริง ผมหันขวับ แต่ร่างของใครก็ไม่อยู่ ความมืดปกคลุมรอบตัวจนแทบมองไม่เห็นแม้แต่มือของตัวเอง แต่ผมได้ยินเสียงน้ำไหล และเสียงหัวใจหลายดวงที่เต้นดังมากราวกับอยู่รอบตัว ทันใดนั้นมือเย็นชาชื้นโอบรอบไหล่ผม แรงบีบทำให้ผมหายใจไม่ออก เสียงกระซิบข้างหูดังขึ้นอีกครั้ง เจ้ามองเห็นเรา และตอนนี้เจ้าจะอยู่กับเรา ดวงตาสีเขียวมรกตปรากฏขึ้นตรงหน้าผม ขนาดใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจ ร่างของพญานาคทองค่อยๆขยายใหญ่จนปกคลุมทั้งป่า เกล็ดมันสะท้อนแสงจันทร์เหมือนเปลวไฟเย็น น้ำรอบตัวผมเริ่มเดือดและกลายเป็นสีแดงเข้ม ผมพยายามกรีดร้องแต่เสียงไม่ดัง ร่างของพญานาคค่อยๆพาดลงมารอบตัวผม และดวงตาของมันมองลึกเข้าไปในจิตวิญญาณผม แล้วทุกสิ่งหยุดนิ่งชั่วขณะ ความมืดและแสงสลับกันจนผมมองไม่เห็นเส้นขอบของโลก และในวินาทีนั้นผมรู้ว่า ความจริงของพญานาคมันไม่ใช่เรื่องเล่าอีกต่อไป น้ำสีแดง เงาสีทอง เสียงหัวใจที่ดังเกินไป ทุกอย่างบอกผมเพียงอย่างเดียว เจ้าจะไม่มีวันกลับเหมือนเดิมอีกแล้ว และจังหวะสุดท้ายก่อนความมืดกลืนทุกสิ่ง เสียงหัวใจของผมและของใครอีกหลายคน ดังพร้อมกัน เหมือนเรียกชื่อผมจากโลกที่ไม่มีใครเคยเห็น ผมไม่รู้ว่าตัวเองยังอยู่บนพื้นโลก หรือถูกดึงไปอีกมิติหนึ่ง ความมืดล้อมรอบจนแม้แต่แสงดาวก็หายไป แต่เสียงกระซิบของพญานาคยังคงดังอยู่ในหัวใจผม มันเรียกชื่อผมซ้ำๆช้าๆแต่ชัดเจน จู่ๆแสงสีทองปรากฏตรงหน้าผม ไม่ใช่แค่แสง แต่เป็นร่างของพญานาคทองที่ค่อยๆขยายตัว เกล็ดมันสะท้อนประกายเหมือนน้ำค้างยามรุ่งอรุณแต่ร้อนจนผิวลุกไหม้ สายตาของมันจ้องลึกจนผมรู้สึกเหมือนจิตวิญญาณตัวเองถูกจับ ผมก้าวถอยไม่ได้ขาเหมือนถูกยึดติดกับพื้นดิน และน้ำสีแดงเข้มจากลำธารค่อยๆพุ่งสูงขึ้น มันเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต และเสียงหัวใจหลายดวงก้องอยู่ภายในน้ำ แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นท่ามกลางความมืด เจ้ามองเห็นเราแล้ว และตอนนี้เจ้าจะเป็นส่วนหนึ่งของเรา ร่างพญานาคค่อยๆเลื้อยมาขดรอบตัวผม เกล็ดมันเย็นชาจนผิวหนังชา แต่ผมรู้สึกถึงพลังเหนือธรรมชาติที่ดึงดูดผมเข้าไปใกล้ เหมือนโลกทั้งใบไม่ใช่ของผมอีกต่อไป ทันใดนั้นผมได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นไม่เหมือนเดิม มันไม่ใช่แค่ของผม แต่เป็นเสียงหัวใจของผู้คนหลายคนที่หายไป ผมรู้ว่าผมกำลังเข้าร่วมกับสิ่งที่ไม่มีใครเคยกลับออกมา และความจริงมันเพิ่งเริ่มเปิดเผย ความมืดรอบตัวผมหนาแน่นเหมือนมีชีวิต ผมรู้สึกเหมือนถูกดึงลงไปในน้ำแดงเข้มที่พุ่งสูง เสียงหัวใจหลายดวงยังดังประสานกัน และกระซิบเรียกชื่อผมไม่หยุด ร่างพญานาคทองโอบล้อมผมไว้ทั้งหมด เกล็ดมันเปล่งประกายราวกับแสงไฟเย็น แต่สายตาของมันจ้องลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของผม เหมือนมันกำลังอ่านทุกความกลัวและความลับที่ผมมี แล้วทันใดนั้นผมได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่ง ไม่ใช่เสียงพญานาค แต่เป็นเสียงมนุษย์ เสียงสั่นเครือเหมือนร้องขอความช่วยเหลือ ออกไปช่วยฉันด้วย ผมหันไปมองแต่ไม่มีใครอยู่ น้ำแดงเริ่มปั่นป่วนราวกับมีใครบางคนกำลังเคลื่อนไหวภายใน และผมรู้สึกมีบางสิ่งพยายามดึงผมลึกลงไปอีก จนผมแทบสูญเสียตัวตน สายตาของพญานาคทองยังไม่ละจากผม มันค่อยๆขยับเข้าใกล้ และกระซิบในหัวผมอีกครั้ง เจ้าพร้อมหรือที่จะอยู่กับเราตลอดกาล ร่างกายของผมชาเกือบหมด ลมหายใจติดขัด และความมืดเริ่มกลืนทุกอย่าง แต่บางอย่างข้างในใจผมยังเรียกร้องให้ต่อสู้ แม้ว่าจะรู้ว่าอาจไม่มีวันรอด ผมรู้สึกว่าตัวเองถูกดึงลงไปในน้ำแดงเข้ม รอบตัวทุกสิ่งเงียบสนิท แต่เสียงหัวใจและกระซิบยังดังอยู่ในหัว ลมหายใจติดขัดจนแทบจะร้องออกมาไม่ได้ สายตาสีเขียวมรกตองพญานาคทองยังจับผมแน่น มันค่อยๆเลื้อยพาดผ่านต้นไม้ใหญ่ เกล็ดมันสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายราวกับไฟเย็น แต่แรงดึงดูดจากร่างมันทำให้ผมแทบขยับไม่ได้ ทันใดนั้นเสียงน้ำปะทะแรงดังขึ้น และภาพร่างเงามนุษย์หลายร่างปรากฏในน้ำ ดวงตาของพวกเขาว่างเปล่า และทุกเสียงเหมือนเรียกชื่อผมซ้ำๆ ผมพยายามดึงตัวเองถอย แต่ร่างพญานาคค่อยๆขดตัวรอบผม กระซิบเสียงเย็นชาอีกครั้ง เจ้าจะอยู่กับเรา หรือจะสู้จนสุดแรง แล้วเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิด มือเย็นชาชื้นโอบรอบข้อมือผม และร่างของใครบางคนจากอดีต ปรากฏอยู่ตรงหน้า สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่เขากลับยิ้มราวกับรู้ว่าผมไม่มีทางรอด น้ำแดงเริ่มหมุนวนแรงขึ้น ร่างพญานาคสูงใหญ่กว่าต้นไม้ และกระซิบสุดท้ายที่ทำให้ผมแทบชัก เจ้าจะเป็นส่วนหนึ่งของเราชั่วนิรันดร์ ความมืดกลืนทุกสิ่ง เสียงหัวใจและกระซิบยังคงก้องในหัว และผมรู้สึกว่าตัวเองกำลังสูญสลายไปในโลกที่ไม่มีใครเคยเห็น ผมรู้สึกว่าตัวเองลอยขึ้นจากพื้นดิน น้ำแดงหมุนวนรอบตัวเหมือนมีชีวิต แต่ความรู้สึกหนักอึ้งที่อกไม่ได้มาจากน้ำ มันมาจากสายตาของพญานาคทองที่จับทุกการเคลื่อนไหวของผม เสียงหัวใจหลายดวงยังคงก้องประสานกัน แต่ทันใดนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นใกล้หูผม อย่ากลัวแต่เจ้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมพยายามร้องแต่เสียงไม่ออก ลมเย็นปะทะผิว จนผมรู้สึกชา และภาพเงาสีทองของพญานาคขยายใหญ่ขึ้น ล้อมรอบต้นไม้และพื้นดินทั้งหมด เหมือนมันกลืนโลกทั้งใบให้กลายเป็นของมัน ทันใดนั้นร่างของพญานาคค่อยๆแยกตัวออก และเผยให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในเกล็ดของมัน ภาพใบหน้าของคนหลายคน ผู้ที่เคยหายไปในป่า พวกเขากำลังจ้องมาที่ผม และในสายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง มือเย็นชาของใครบางคนจับผมไว้ แรงดึงดูดจากร่างพญานาคทำให้ผมแทบเคลื่อนไหวไม่ได้ และเสียงกระซิบดังชัดเจนที่สุด เจ้าพร้อมหรือที่จะเข้าร่วมกับเราตลอดกาล ผมรู้สึกว่าตัวเองกำลังสูญสลาย และความมืดกำลังกลืนทุกสิ่ง แต่ลึกๆภายในใจยังมีความคิดหนึ่ง ความคิดเดียวที่จะกำหนดชะตากรรมผม ผมรู้สึกว่าตัวเองลอยเหนือพื้นดิน น้ำแดงหมุนวนรอบตัวเหมือนมีชีวิต แต่แรงดึงดูดที่ทำให้ผมไม่สามารถขยับตัวมาจากพญานาคทอง เกล็ดของมันสะท้อนแสงจันทร์ราวกับไฟเย็น สายตาสีเขียวมรกตจ้องเข้ามา เหมือนอ่านทุกความคิดในหัวผม ผมพยายามขยับปาก แต่เสียงไม่ออก เพียงแค่กระซิบในใจก็เหมือนถูกได้ยิน ทันใดนั้นร่างพญานาคค่อยๆแยกตัวออก เผยให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในเกล็ดของมัน ใบหน้าของผู้คนหลายคน ผู้ที่เคยหายไปในป่า พวกเขากำลังจ้องมาที่ผม สายตาพวกเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความหวาดกลัว เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหูผม เจ้าพร้อมหรือที่จะอยู่กับเราตลอดกาล ความมืดค่อยๆกลืนร่างผม ผมรู้สึกตัวเองค่อยๆสูญสลาย แต่ในใจลึกๆยังมีความคิดหนึ่งผุดขึ้น ความคิดเดียวที่จะกำหนดชะตากรรมผม ร่างของพญานาคเริ่มเลื้อยเข้าใกล้ และน้ำแดงหมุนวนรอบตัวผมสูงขึ้น แต่ทันใดนั้นเสียงลมแผ่วเบา และแสงเล็กๆปรากฏขึ้นระหว่างความมืด เหมือนมีบางสิ่งกำลังเรียกผมไปอีกทาง ผมไม่แน่ใจว่าความหวังนั้นจริงหรือเพียงภาพลวงตา แต่ผมรู้ว่าชะตากรรมของผมกำลังถูกตัดสิน และความจริงของพญานาคยังไม่ได้เผยทุกสิ่ง ผมก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่ทุกย่างก้าวเหมือนถูกแรงดึงจากพญานาคดึงกลับ น้ำแดงหมุนวนรอบตัวสูงขึ้นจนเกือบกลืนทุกสิ่ง สายตาของพญานาคยังคงจับผมแน่น อ่านทุกความคิด แสงเล็กๆข้างหน้าเริ่มชัดขึ้น มันไม่ได้สว่างมาก แต่เพียงพอให้เห็นทางเดินเล็กๆผ่านความมืด เสียงหัวใจของผมเต้นแรงจนรู้สึกว่ามันจะหลุดออกจากอก และเสียงกระซิบของพญานาคยังดังก้องในหัว ผมต้องตัดสินใจ จะเดินไปทางแสงนั้น หรืออยู่ต่อในวงรอบของพญานาค ทุกความคิดเต็มไปด้วยความกลัว แต่บางอย่างในใจผมบอกให้เดินต่อ ผมย่างเท้าทีละก้าว น้ำแดงเริ่มหมุนแรงขึ้น เหมือนพยายามดึงผมกลับ แต่แสงเล็กๆข้างหน้าส่องให้ผมมองเห็นเส้นทางบางอย่าง เหมือนความหวังเพียงเล็กๆที่จะรอด ทันใดนั้นผมได้ยินเสียงหัวใจอีกเสียง ไม่ใช่ของผม แต่ของใครบางคน เสียงนั้นเรียกชื่อผมอย่างเร่งด่วนและหวาดกลัว ออกไปรีบออกไป แต่เมื่อผมหันไปมองด้านหลัง พญานาคทองปรากฏตัวเต็มความสูง ดวงตาสีเขียวมรกตเต็มไปด้วยความโกรธและพลังเหนือธรรมชาติ และน้ำแดงเริ่มพุ่งสูงราวกับกำลังลุกเป็นไฟเย็น ความมืดรอบตัวผมหนาแน่นขึ้น สายตาของพญานาคยังไม่ละจากผม และเสียงกระซิบในหัวชัดเจนที่สุด เจ้าจะหนีไปได้หรือเจ้าพร้อมหรือยัง ผมก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แสงเล็กๆข้างหน้าเริ่มชัดขึ้นเป็นทางเดินผ่านความมืด แต่ทุกย่างก้าวน้ำแดงรอบตัวหมุนวนแรงขึ้น เหมือนพญานาคไม่ยอมให้ผมหนีไปง่ายๆ สายตาสีเขียวมรกตองมันยังจับทุกความเคลื่อนไหวของผม และเสียงกระซิบเย็นชาดังอยู่ในหัว เจ้าพยายามหนีแต่ความจริงกำลังตามมา ผมรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างที่แขนขวา มองลงไปแต่ไม่มีอะไรจับตัวผมอยู่ แต่ร่างพญานาคเริ่มขยายตัวใหญ่ขึ้น ร่างมันพาดผ่านต้นไม้และพื้นดินรอบตัว เกล็ดสะท้อนแสงเป็นประกายราวกับไฟเย็น ผมเห็นแสงเล็กๆข้างหน้ากำลังเคลื่อนช้าๆ มันเหมือนเป็นทางออก หรือเพียงภาพลวงตา เสียงหัวใจหลายดวงที่อยู่ในน้ำแดงยังคงดัง และกระซิบเรียกชื่อผมซ้ำๆ ผมต้องตัดสินใจ เดินไปทางแสงนั้น หรือถูกพญานาคดึงกลับ แต่ความกลัวทำให้ขาผมแทบไม่ขยับ และในวินาทีนั้นน้ำแดงหมุนรอบตัวผมสูงขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับร่างของใครบางคนที่เคยหายไป ปรากฏอยู่ในความมืด สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และเขากระซิบในหัวผม รีบหนีก่อนที่จะสายเกินไป แต่ก่อนที่ผมจะก้าวไปข้างหน้า ดวงตาสีเขียวมรกตองพญานาคมองลึกเข้ามา และกระซิบชัดเจนที่สุด เจ้าคิดว่าหนีได้ เจ้าพร้อมหรือยัง ผมยืนอยู่ตรงทางเดินเล็กๆ ที่แสงทองส่องเข้ามา แต่ทุกย่างก้าวน้ำแดงหมุนวนรอบตัวสูงขึ้น ราวกับพยายามดึงผมกลับไปสู่ความมืด สายตาสีเขียวมรกตองพญานาคยังจับทุกความเคลื่อนไหวของผม เกล็ดมาสะท้อนแสงราวกับไฟเย็น แต่แผ่ความเย็นจนผิวหนังชา และเสียงกระซิบดังอยู่ในหัว เจ้าจะหนีไปได้จริงหรือเจ้าพร้อมหรือยัง ผมได้ยินเสียงหัวใจอีกหลายดวงประสานกัน เรียกชื่อผมซ้ำๆอย่างเร่งด่วน น้ำแดงหมุนสูงขึ้นราวกับพุ่งมาทางผม และร่างของผู้คนที่เคยหายไปเริ่มโผล่ออกมา พวกเขาจ้องมาที่ผม ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ผมพยายามก้าวไปยังแสงเล็กๆข้างหน้า แต่ขาผมแทบไม่ขยับราวกับมีแรงบางอย่างตรึงไว้ ทันใดนั้นมือเย็นชาชื้นคว้าข้อมือผม และแรงดึงรุนแรงทำให้ผมแทบล้มลง ผมมองขึ้นเห็นร่างพญานาคทองเต็มความสูง มันเลื้อยเข้ามาใกล้ และน้ำแดงหมุนวนรอบตัวผมสูงเกือบถึงอก กระซิบเย็นชาดังขึ้นในหัวผมอีกครั้ง เจ้าจะอยู่กับเรา หรือจะสู้จนสุดแรง ผมรู้ว่าทางออกอยู่ตรงหน้า แต่ความมืดและพลังเหนือธรรมชาติของพญานาคกำลังทดสอบความกล้าหาญและจิตวิญญาณของผมอย่างที่สุด และทันใดนั้น แสงเล็กๆข้างหน้ากระพริบวูบหนึ่ง เหมือนกำลังเรียกให้ผมก้าวเข้าไป แต่ผมก็ได้ยินเสียงกระซิบอีกเสียง อย่า อย่าเข้าไป มันไม่ใช่สิ่งที่เจ้าคิด ผมยืนนิ่งไม่กล้าเดินไปข้างหน้า แต่แสงเล็กๆยังคงกระพริบเรียกให้ผมเข้าไป น้ำแดงหมุนวนรอบตัวสูงขึ้น เหมือนพญานาคพยายามดึงผมกลับ ทุกการหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความกลัว ทันใดนั้นมือเย็นชาชื้นคว้าข้อมือผมอีกครั้ง แรงดึงทำให้ผมแทบล้มลงไปในน้ำแดง สายตาสีเขียวมรกตองพญานาคจ้องลึกจนผมรู้สึกว่าจิตวิญญาณตัวเองถูกอ่าน และเสียงกระซิบดังขึ้น เจ้าคิดว่าจะหนีได้หรือ ผมได้ยินเสียงหัวใจหลายดวงในน้ำ พวกเขากำลังเรียกชื่อผม เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่ในใจลึกๆ ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังดึงผมไปทางแสงเล็กๆนั้น ผมตัดสินใจก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ น้ำแดงหมุนวนแรงขึ้น ราวกับพยายามกลืนผมกลับเข้าไป แต่แสงเล็กๆ เริ่มขยายใหญ่ขึ้น ส่องให้เห็นทางออกบางส่วน ความหวังเล็กๆ ผุดขึ้นในใจผม แม้ว่าจะเต็มไปด้วยความกลัว ทันใดนั้นร่างพญานาคทองพุ่งเข้ามาใกล้ และกระซิบเสียงลึกที่สุดในหัวผม เจ้าจะเลือกทางไหน เข้าร่วมกับเรา หรือสู้จนสุดแรง หัวใจผมเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก และความมืดเริ่มกลืนแสงเล็กๆข้างหน้า น้ำแดงหมุนวนสูงขึ้นจนแทบจะท่วมตัว แต่บางอย่างข้างในใจผมบอกให้ก้าวต่อ ผมย่างเท้าไปช้าๆ น้ำแดงหมุนวนสูงขึ้นเหมือนพยายามกลืนผมกลับเข้าไป แต่แสงเล็กๆข้างหน้าสว่างขึ้นเล็กน้อย ราวกับเรียกให้ผมก้าวต่อ ทันใดนั้นร่างพญานาคทองพุ่งเข้ามาใกล้ เกล็ดมันสะท้อนแสงเป็นประกายเย็น สายตาสีเขียวมรกตเต็มไปด้วยพลังเหนือธรรมชาติ และเสียงกระซิบดังชัดเจนในหัว เจ้าจะหนีไปได้จริงหรือ ผมหายใจไม่ออกขาแข็งทื่อ ร่างของผู้คนที่หายไปปรากฏขึ้นในน้ำแดง พวกเขาจ้องมาที่ผมใบหน้าสะท้อนความสิ้นหวัง แต่บางสิ่งในใจผมบอกให้ก้าวต่อ ผมก้าวเท้าไปอีกครั้ง แสงเล็กๆเริ่มขยาย เผยให้เห็นทางเดินบางส่วน น้ำแดงหมุนรอบตัวแรงขึ้นจนเกือบพุ่งเข้ามา แต่ผมรู้สึกถึงแรงบางอย่าง ดึงผมไปข้างหน้า ทันใดนั้นเสียงกระซิบอีกครั้ง เจ้าพร้อมหรือที่จะเห็นสิ่งที่แท้จริง ร่างพญานาคเลื้อยเข้ามาใกล้ทุกวินาที และความมืดรอบตัวเริ่มกลืนทางเดิน ผมรู้ว่าชะตากรรมของผมกำลังถูกตัดสิน แต่แล้วแสงเล็กๆกระพริบแรงขึ้น เหมือนมีใครกำลังรอให้ผมก้าวเข้าไป และน้ำแดงหมุนแรงสูงขึ้น แต่แสงนั้นเรียกผมอย่างหนักแน่น ผมต้องเลือกก้าวไปข้างหน้า หรืออยู่กับความมืดตลอดกาล ผมก้าวเข้าไปในแสงเล็กๆ อย่างช้าๆ น้ำแดงหมุนวนค่อยๆลดระดับลง ร่างพญานาคทองหยุดเคลื่อนไหว และดวงตาสีเขียวมรกตค่อยๆจางหายไป ร่างของผู้คนที่เคยหายไป ก็หายไปพร้อมกับความมืด ผมยืนอยู่บนพื้นป่าที่เงียบสงัด เพียงแสงจันทร์สาดส่องผ่านยอดไม้ และสายลมเย็นพัดผ่านใบไม้ทำให้หัวใจที่เต้นแรงของผมค่อยๆกลับมาปกติ ผมมองไปรอบตัวทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบ แต่บางอย่างในใจผมยังสั่นอยู่ ความรู้สึกว่ามีใครบางคนหรือบางสิ่งยังคอยจับตามอง เหมือนพญานาคยังอยู่รอคอยใครอีกบางคน ที่จะหลงเข้ามาในป่า ผมถอนหายใจยาวๆ และเดินออกจากป่าอย่างระมัดระวัง แม้ร่างกายกลับคืนสู่โลกปกติ แต่ความทรงจำในคืนนี้จะติดตัวผมไปตลอดชีวิต บางทีพญานาคอาจไม่ใช่แค่เรื่องเล่า และบางเรื่องก็อาจไม่ควรถูกค้นหา